ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ทำให้ช่วงเวลาการถ่ายทอดสดตรงกับช่วงกลางคืนของประเทศไทยนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือบรรดาแฟนบอลคนไทยต้องอดหลับอดนอนเพื่อรอรับชมการแข่งขัน มีคำแนะนำการดูแลตัวเองช่วงดูฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ง่ายๆ สี่ ข้อ จากนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยมาฝากค่ะ หนึ่ง นอน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและเหมาะสมตามวัยกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี ควรจะนอนวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง กลุ่มผู้ใหญ่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ควรจะนอนวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรจะนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง และควรจะวางแผนการนอนหลับให้ดีค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ดึกเหล่าแฟนบอลควรจะนอนหลับพักผ่อนเอาแรงไว้ก่อนตั้งแต่หัวค่ำ แล้วค่อยตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อตื่นมาลุ้นคู่ดึก ดีกว่าการตั้งหน้าตั้งตารอการแข่งขัน แล้วก็ควรจะหาโอกาสงีบในช่วงบ่าย หรือพักกลางวันแบบช่วงสั้นๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ สอง ดื่มน้ำ การดื่มน้ำเปล่านั้นมีส่วนช่วยในการทำงานของทุกระบบในร่างกาย ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นการดื่มน้ำเปล่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เนื่องจากว่าน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของของเหลวในร่างกาย รวมทั้งการทำงานของสมองด้วย ดังนั้นถ้าเกิดรู้ตัวว่าต้องนอนดึก ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าน้ำจะช่วยสร้างความสมดุลให้ร่างกายเป็นปกติ สาม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีน การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีผลต่ออวัยวะหลายส่วนของร่างกายเรา ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงเป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะสำหรับเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีนนั้นจะกระตุ้นให้สมองของเรารู้สึกตื่นตัว หากการแข่งขันจบลง คาเฟอีนก็จะยังคงออกฤทธิ์ ทำให้รบกวนการนอนหลับ ถึงแม้ว่าจะนอนหลับแต่คุณภาพการนอนก็จะลดลง ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย คาเฟอีนนี้ไม่ได้พบเพียงแค่ในชาหรือกาแฟเท่านั้นนะคะ แต่ยังพบในน้ำอัดลมหรือช็อกโกแลตด้วย ดังนั้นควรงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ สี่ มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ โดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การเดินเร็ว การย่ำเท้าอยู่กับที่ การจ็อกกิ้งประมาณวันละ สามสิบถึงหกสิบ นาที สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหายใจ การไหลเวียนของเลือด หรือการทำงานของหัวใจและปอดดีขึ้น ให้ร่างกายแข็งแรง พร้อมเชียร์บอลโลกตลอดการแข่งขันนอกจากนี้ระหว่างการเชียร์บอลอาจจะต้องมีอาหารขนมขบเคี้ยว แต่เมื่อการแข่งขันมีในช่วงดึก ก็ควรจะเลือกของกินที่ดีต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราก็เลยมีตัวอย่างของกินมาให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดคั่วหรือป๊อปคอร์นแบบไม่ปรุงรส เป็นธัญพืชไม่ขัดสีมีไฟเบอร์สูงและแคลอรี่ต่ำ ช่วยทำให้อิ่มได้นานและมีแมกนีเซียมสำหรับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูก โพแทสเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ย้ำเลยนะคะว่าห้ามปรุงรส ผงอะไรต่อมีอะไร ห้ามเลยค่ะ ถึงแม้จะอร่อยแต่ไขมันนี่สูงปรี๊ดแน่นอน อนุญาตให้ใส่พริกไทย ผงพริกหรือเกลือไปเล็กน้อย ย้ำเล็กน้อยเท่านั้นตัดเลี่ยนได้แล้วค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถั่วชนิดต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าถั่วจะเป็นขนมทานเล่นที่ย่อยยาก แต่ก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะค่ะ ทั้งช่วยให้ระดับน้ำตาลในเส้นเลือดสมดุล รวมถึงมีไขมันดีที่จำเป็นต่อร่างกาย ทำให้ถั่วชนิดต่างๆ จัดเป็นหนึ่งในขนมทานเล่นที่เหมาะกับการจับโยนใส่ปากในช่วงดูบอลโลกเป็นที่สุด รวมทั้งเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ และช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม กินเพลินๆไม่หิวแน่นอน เพราะถั่วมีโปรตีนช่วยชะลอการอยากอาหาร มีไฟเบอร์สูง ช่วยระบบเผาผลาญด้วย นอกจากนี้ถั่วก็ยังมีหลายชนิดให้เลือกตามใจชอบค่ะ ผลไม้นานาชนิด ถึงแม้จะนอนดึกเพราะดูบอล เราก็สามารถดูแลสุขภาพได้ด้วยการทานผลไม้นะคะ เพราะว่าผลไม้แต่ละชนิดนั้นล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ในตัวของเขาเองค่ะเราจะเลือกทานฝรั่ง แอปเปิล องุ่น ชมพู่ หรือกล้วยเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความหลากหลายแล้วก็จัดเป็นผลไม้รวมไปเลยก็ดีนะคะ เบอร์รี่ทุกชนิดก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดี อุดมไปด้วยวิตามิน แมกนีเซียม ที่ช่วยด้านการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท ไปจนถึงการควบคุมความดันโลหิต และสนับสนุนภูมิคุ้มกันค่ะ ปลาแห้ง ปลาเส้น ปลากรอบ สารพัดผลิตภัณฑ์ปลาแปรรูปอาทิปลาสวรรค์ตราทาโร่หรือขนมปลากรอบก็ถือเป็นอีกขนมหนึ่งที่เป็นขนมทานเล่นยอดฮิตที่นอกจากจะเคี้ยวเพลินแล้วก็ยังมีโปรตีนค่อนข้างสูงเรียกได้ว่าทั้งอร่อยและมีประโยชน์กันเลยทีเดียวค่ะ สาหร่ายอบกรอบเป็นของทานเล่นยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งที่สามารถหาทานได้ง่ายๆโดยเฉพาะสาหร่ายที่ผ่านกรรมวิธีการอบมาแล้วเพราะจะได้ไม่อ้วนแถมหาซื้อง่ายส่วนประโยชน์ของสาหร่ายอบกรอบนั้นทั้งช่วยป้องกันโรคคอหอยพอกและช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ เมล็ดทานตะวัน มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายไม่ว่าจะเป็นวิตามินต่างๆอาทิวิตามิน เอ วิตามิน อี และวิตามิน บี สอง รวมไปถึงสารอาหารอื่นๆอย่างโปรตีนธาตุเหล็กฟอสฟอรัสและแคลเซียมที่สำคัญกินเพลินจนหมดถุงก็ยังไม่อ้วนค่ะ อีกหนึ่งปัญหาในช่วงฟุตบอลโลกก็คือการพนันบอลนะคะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตยอมรับเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้รูปแบบการพนันออนไลน์เข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ง่ายโดยเฉพาะเกมพนันที่ตอบสนองพฤติกรรมของวัยรุ่นคือรู้ผลเร็วเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งนี้ตนเองครอบครัวและคนใกล้ชิดสามารถสังเกตพฤติกรรมโรคติดพนันได้จากอาการสามข้อด้วยกันได้แก่ หนึ่ง เมื่อพยายามหยุดหรือลดการเล่นพนันจะกระสับกระส่ายหงุดหงิดง่ายรวมถึงพยายามจะหยุดหรือลดการเล่นพนันก็ทำไม่สำเร็จครุ่นคิดถึงการพนันอย่างมาก สอง หลังจากที่เสียเงินพนันแล้วจะกลับไปเล่นเพื่อเอาเงินคืนโกหกเรื่องการใช้เงินเสี่ยงต่อการหาเงินอย่างผิดกฎหมายค่ะ สาม เพิ่มปริมาณเงินพนันมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้คงความรู้สึกตื่นเต้นเท่าเดิมหากพบว่าบุคคลในครอบครัวหรือตนเองมีพฤติกรรมหนึ่งในสามข้อที่กล่าวมาแสดงว่าเสี่ยงต่อการติดพนันค่ะ ส่วนผู้ที่อยากจะเลิกเล่นพนันให้สำเร็จด้วยตนเองนั้น ก็ขอให้ยึดหลักแนวความคิด สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง สร้างแรงจูงใจในการเลิกเล่น พิจารณาทบทวนผลกระทบของการเล่นพนัน เช่นนึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หรือผลลัพธ์ที่ตามมาในการเล่นพนัน สอง สำรวจวิเคราะห์สาเหตุตัวกระตุ้นภายในหรือความคิด อารมณ์ที่ทำให้เล่นพนัน เช่นความรู้สึกเบื่อ เครียด กังวล และวางแผนจัดการหลีกเลี่ยงจัดการความเสี่ยงที่จะกลับไปเล่นพนัน เช่น ไม่เปิดดู ไม่คุยกับกลุ่มที่เล่นพนัน ควรกำหนดวันเลิกเล่น ซึ่งเลิกเล่นเลยจะปลอดภัยที่สุดนะคะ จนบางครั้งต้องจำกัดการเข้าถึงแหล่งพนัน เช่น ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตชั่วคราวค่ะ สาม หาทางเลือกกิจกรรมอื่นๆที่ดีกว่า คิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและผลลัพธ์ที่จะตามมาถ้าเกิดยังเล่นต่อไป และหมั่นคิดถึงเป้าหมายในชีวิตที่มีความสุขเป็นสำคัญ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ